A big bear นะครับก็คือมีหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง appear นะเติม ed นะครับ เพราะเป็นการเล่าความฝันในอดีต หมีตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น from behind a tree ปรากฏขึ้นจากด้านหลังของต้นไม้ต้นหนึ่ง It was looking for food. It ในที่นี้ก็คือหมีนะครับ Was looking ก็เป็น present เป็น past continuous เหมือนกันนะครับกำลังมองหา food มองหาอาหารในที่นี้ก็คือมองหาเหยื่อนั่นเองนะครับคุณครูแปลว่ามองหาเหยื่อนะครับนะ นี่มองหาเหยื่อ food แปลว่าอาหารนะครับ แต่สำนวนเวลาแปลเราจะแปลว่าเหยื่อก็ได้นะครับ It ในที่นี้ก็คือหมีนะครับ It saw me หมีเห็นฉันแล้วนะครับนะ ในฝันนะครับนะ And came after เป็นตัวหนาตัวทึบเดี๋ยวนักเรียนคุณครูจะแปลตัวทึบให้ด้านล่างนะครับ Came แปลว่ามา after แปลว่าด้านหลังมาด้านหลังก็คือไล่ตามมาเลยนะครับนะหมีก็ไล่ตามฉันมาพอมันเห็นฉัน ทีนี้ทำอย่างไรล่ะครับ I quickly climbs a tree นะครับ ฉันจะยืนให้หมีมาตะปบไม่ได้นะครับนะ ถึงแม้จะในความฝันกันนะครับ ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ quickly นะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ climb ปีนนะครับ ปีนต้นไม้ทันทีเลย ทั้งๆที่ขึ้นต้นไม้ไม่เป็นนะครับนะ แต่ไม่รู้เพราะความตกใจกลัวนะครับ ขึ้นไปอยู่บนยอดไม้โดยไม่ทันรู้ตัว But แต่ว่า then นะครับ then หลังจากนั้นหรือว่าแต่ว่าแล้วนะครับ I heard a loud cracking noise ฉันก็ได้ยินเสียงนะครับ Cracking noise cracking noise นะครับ เป็นตัวทึบในที่นี้หมายถึงเสียงที่แตกดังแครกๆนะครับนะ แต่ว่าแตกดังแครกแล้วก็ดังดังมากด้วยนะครับ loud เดี๋ยวคุณครูแปล A loud cracking noise นั่นก็คือกิ่งต้นไม้หักนั่นเองนะครับนะ เสียงแตกหักดังออกมา นั่นก็คือกิ่งต้นไม้หักพอกิ่งต้นไม้หักทำไงนะครับ ไม่รู้กิ่งต้นไม้เล็กไป หรือว่าคนที่ขึ้นไปน้ำหนักเยอะก็ไม่รู้นะครับ มีสองประเด็นนะครับนะ <laughs> ก็เลยทำให้กิ่งต้นไม้หักทำไงล่ะครับพอกิ่งหักทีนี้หมีมันก็ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ ใต้โคนต้นไม้ I was falling out ทีนี้นะครับ ฉันก็กำลังตกมาจากต้นไม้นะครับ I was falling ฉันกำลัง พอฉันกำลังหล่นลงจากต้นไม้นะครับ off the tree and the bear was waiting for me below แปลว่าอะไรครับ หมีก็กำลังคอยฉันอยู่ข้างล่างนะครับแหมจะชวนฉันไปดูหนังหรืออย่างไรนะครับ ถึงมายืนคอยอยู่ นะครับนะหมีก็คอยฉันอยู่ด้านล่างนะครับทำอย่างไรล่ะครับทีนี้นักเรียนติดตามเรื่องราวต่อไป และแล้วในที่สุดนะครับ I start screaming แปลว่าอะไรครับ ฉันก็เริ่มนะครับ ส่งเสียงกรีดร้องทันทีนะครับนะร้องว่าอย่างไรแล้วครับ ก็ต้องร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย และแล้วฉันก็ I woke up ฉันก็ตกใจตื่นนะครับนะ